ได้อะไรกินกันข้าววันนี้ วีกินกับลาบปลาดุกนะวันนี้ กินข้าวกับลาบปลาดุก ไม่ได้ทำเองหรอกซื้อเขา ส่วนมากจะซื้อกินเนาะวีจะไม่ค่อยได้ทำเอง ง่ายกว่า บางคนเขาก็จะชอบทำกินเองเนาะทำกินเองจะอร่อยกว่า พี่อ้ายก็ส่งหัวใจบวกๆมาให้ขอบคุณนะคะพี่อ้าย พี่อ้ายรู้ไหมวีไปส่องไปส่องดูหน้าพี่อ้ายนะ <laughs> นี่เข้าไปส่องดูหน้าพี่อ้ายนะ วีไม่รู้นะพอพวกพอพวก พอพวกแม่น้องแฝดอะไรพูดวีก็เลยไปส่อง ตอนแรกวีไม่ได้ดูโปรไฟล์พี่อ้ายเลยนะ รู้แต่ว่าเป็นพี่อ้ายนะไม่ได้ดูโปรไฟล์ ขอบคุณลงรวยค่ะหัวใจกอดกอด ขอบคุณนะคะ สวัสดีแปดดวงตานะคะ ใจกลับจากนครนายกเด็กๆก็สั่งหมูกระทะมากินที่บ้านอืม ฉลองกันทั้งวันเลยพี่อ้าย ฉลองกันทั้งวันเลยกินกันกี่คนเนาะพี่อ้าย ส่องแล้วเจออะไรก็เจอพี่อ้ายไง ตอนแรกไม่รู้ไงส่องแล้วถึงรู้น่ะ ส่องแล้วถึงรู้ว่าเป็นพี่อ้าย เมื่อก่อนพี่ก็คิดว่าเออพี่อ้ายเป็นหนุ่มเนาะ พรุ่งนี้รวยไปเด้อขอบคุณค่ะพี่พัชชา ทำยังไงเนาะจะรวยรวยพรุ่งนี้ อยากจะรวยจังเลยอยากจะรวยจังเลย อยากจะเป็นเศรษฐีสิบสองล้านใช่เจอคนหล่อใช่ใช่พี่อ้ายเจอคนหล่อ ตอนแรกวีก็นึกว่ารูปโปรไฟล์ผู้ชายเนาะ ที่วีเห็นว่าวีไม่ได้เข้าไปดูไงเห็นแต่ว่าเออเป็นรูปผู้ชาย พอเข้าไปดูอ่ะ ถ้าเขาถ้าพวกนี้เขาไม่พูดวีก็ไม่เข้าไปดูนะแต่วีเข้าไปดูพี่อ้ายไลฟ์ทีไรวีก็ว่าเอ๊ะเสียงพี่อ้ายทำไมแปลกๆนะวีก็สงสัยอยู่นะ ก็สงสัยกันแต่ว่าไม่กล้าถาม <laughs> ได้แต่สงสัย ที่ไหนได้คนหล่อนี่เอง ขอบคุณแปดดวงตานะคะ ที่มาจอดรถให้จอดหลังคาบ้านให้ขอบคุณนะคะ ปล่อยไก่เบ้อเร่อ <laughs> ไล่จับไก่แทบไม่ทันนะพี่อ้าย ไล่จับไก่แทบไม่ทันนะ แม่แปดก็ขำแม่แปดก็ขำ น้องโตเกียวก็ขำใหญ่เลย ไก่หมดเล้าเลยอะวี ปล่อยไก่ตัวเบ้อเร่อไก่หมดเล้าเลยทุกคน ออกไปหมดเล้าเลยใช่ ออกไปหมดเล้าเลย ไม่เหลือสักตัว <laughs> ไม่เหลือสักตัว ออกจนหมดเล้าเลย
เรื่องนี้เนี่ยเริ่มจากที่แบบ ที่
สวัสดีสิบดวงตานะคะ
ของไม่น้อย
สวัสดีสิบดวงตาจ้า
ตัวเองนะเป็นตัวละครก็ต้องมีข้อดีบ้าง
<laughs>